นื่องจากว่าเธอต้องมาดูสถานที่ที่จะจัดคอนเสิร์ตของเธอ ผมกำลังพูดถึงนักร้องสาวลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียกว่าน้องพึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> ได้ข่าวว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตที่โรงแรมดุสิตธานีแห่งนี้ ทำไมครับถึงเลือกโรงแรมที่มันจะดูไฮโซไฮโซแบบนี้นะครับ ทั้งที่นักร้องลูกทุ่งคนอื่นเนี่ยเขาเขาไม่เคยคิดจะจัดกัน
หนูรู้สึกว่าอยู่ที่นี่มันเหมือนอยู่บนสวรรค์นะคะ
ครับ
มีแต่คนรวยๆเขาอยู่กัน
<laughs>
หนูคิดว่าถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะนำเพลงลูกทุ่งมาแสดงในสถานที่แห่งนี้ให้ได้
ครับ
เพื่อที่จะให้สังคมไฮโซยอมรับเพลงลูกทุ่งมากขึ้น
แล้วคิดว่าคนพวกนั้นเขาจะยอมรับเหรอครับ
เพลงลูกทุ่งไม่ได้แปลว่าทุ่งนาหรอกนะคะแต่มันแปลว่าเพลงของคนไทย
อืม
ซึ่งเพลงลูกทุ่งจะต้องมีศักดิ์ศรีเท่ากับเพลงสากลไม่ใช่แค่เปิดได้เฉพาะ
อืม
เอ เอ็ม เท่านั้น และที่แห่งนี้นะคะก็คือจุดที่จะทำให้เพลงลูกทุ่งได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น
อืม เยี่ยมจริงๆครับ นี่มีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับ ต้อง ขอโทษก่อนเลยขออนุญาต เพราะว่าจำเป็นต้องถามตรงๆนะครับ ทราบมาว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยร้องเพลงได้ ทั้งทั้งที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้จริงหรือเปล่าครับ
ก็เรียนมาน้อยอะค่ะ ก็เลย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
<laughs> คุณผู้ชมครับ และนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์และความฝันของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่แล้วค่ะ ดูตัวหนูตอนนี้สิคะ ทำไมมันอ้วนอ้าวอ้วนเอา
<laughs> พุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
พึ่ง เอาผ้าคาดไว้เหงื่อจะได้ไม่เข้าตา
พึ่ง พึ่ง นี่ พึ่งไปออกสี่ทุ่มสแควร์เมื่อคืนเนี่ย หนังใหม่ๆวิ่งเข้ามาเป็นสิบเรื่องเลยนะ ละครโทรทัศน์ก็มีนะ
รับมาเหอะพี่ เพิ่งรับหมดแหละ งานมีเงินก็มา
ละครโทรทัศน์อะอย่ารับเลยพี่พล ที่บ้านพึ่งที่สุพรรณน่ะมีทีวีซะที่ไหน พึ่งเล่นน่ะแม่ก็ไม่ได้ดูอยู่ดี
ก็ไปซื้อกันตอนนี้เลยสิ ดีไหมพึ่ง แม่จะได้เอาไว้ดูตอนพึ่งออกทีวีไง ไปนะพึ่ง
พี่พลไปซื้อเหอะ ไปกับพี่หวานเนี่ย ชอบยี่ห้อไหนก็ไปซื้อมา
พี่ไปกับฉันเถอะ จะไปด้วยกันได้ซะที่ไหนล่ะ คนก็รู้กันหมดอะสิว่าพุ่มพวงดวงจันทร์น่ะมีผัวละ ไปเถอะ
แล้วนะ